ก็ประมาณ 20 กว่าปี เมื่อสมัยบวชเป็นพระนะครับท่านก็มีโอกาสเป็นพระปาติโมกข์นะ สำหรับคำว่าพระปาติโมกข์เนี่ยก็คือ พระที่สามารถท่องจำศีล 227 ข้อของพระภิกษุเป็นภาษาบาลีได้นะครับ ซึ่งการสวดปาติโมกข์การฟังปาติโมกข์นะก็คือการมานั่งทบทวนฟังศีลของตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับพระภิกษุ ซึ่งการสวดปาติโมกข์เนี่ยก็จะใช้เวลาสวดประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับนะต้องสวดเร็วนะถ้าสวดช้าๆนี่ก็ประมาณครึ่งวัน <laughs> ถ้าจะเฉลี่ยกับจำนวนพระในประเทศไทยนะครับพระปาติโมกข์นี่ถือว่ามีจำนวนน้อยมากนะ ถ้าจะเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็เพราะว่า ต้องใช้หัวสมองในการท่องจำนะ บางท่านก็ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้านะ บางท่านนะต้องสมองดีๆนะถึงจะจำได้หมดนะครับ เมื่อก่อนก็ท้าวกาดำเนี่ยตอนที่เป็นบวชเป็นพระนะก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ภาคใต้เนื่องจากเขาต้องการพระปาติโมกข์นะครับที่ลงไปสวดปาติโมกข์ที่ภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นอาจจะมีความรู้เรื่องศีลของพระภิกษุนะครับ เพราะว่าเราสามารถแปลได้นะต้องศึกษาเป็นภาษาไทยควบคู่ไปด้วยนะ และก็ต้องรู้ศีลของพระภิกษุทุกข้อนะครับอย่างละเอียดลึกซึ้งนะ ยังมีพระหลายรูปนะครับนะเข้าใจคำว่าปาราชิกสี่นะครับปาราชิกสี่ก็คือขาดจากความเป็นพระนั่นก็คือฆ่ามนุษย์ให้ตายแล้วก็ลักสิ่งของแล้วก็เสพเมถุนนะครับคำว่าเสพเมถุนก็คือล่วงละเมิดทางเพศกับสีกานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระเทยทั้งผู้หญิงนะครับนะแล้วก็ต่อมาอวดอุตริมนุสยธรรมนะ ไอ้ข้อ1ข้อ2ข้อ3นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับท่านนะ แต่ข้อที่4นี่อวดอุตริมนุสยธรรมเนี่ยเอาเป็นปาราชิกที่เป็นง่ายที่สุดของพระภิกษุนะครับนะ แต่ว่าท่านไม่รู้นะครับว่าตัวเองละเมิดศีลข้อนี้ไปตอนไหนยังไง เนื่องจากบางคนบางท่านเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการนะไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ เอาอย่างมีพระบางองค์นี่เอาอยากจะอวดว่าตัวเองมีคุณวิเศษนะครับ ก็ได้จัดการเขาเรียกว่าสร้างเรื่องขึ้นมานะเอาก็ได้บอกญาติโยมว่าตัวเองเนี่ยได้นิมิตเห็นพระนะครับ เห็นพระฝังไว้เป็นพระโบราณนะฝังไว้ที่ที่แห่งหนึ่งนะ ก็คือจุดประสงค์ของพระรูปนี้นะครับนะอยากจะอวดว่าตัวเองเนี่ยมีฌานมีญาณอันวิเศษนะ ก็ได้อวดอ้างว่านิมิตเห็นพระโบราณนะครับนะฝังไว้ตรงนั้นตรงนี้ที่นั้นที่นี้นะตามทุ่งนาตามป่าตามไร่ต่างๆนะ หลังจากนั้นก็ไปบอกญาติโยมให้ไปช่วยกันขุดนะขุดหลุมลงไปลึกๆนะเอาพอขุดลงไปสักประมาณเอาพระองค์นี้ก็แอบเอาพระเก่านะครับนะ ซึ่งก็เป็นพระเก่าพระปลอมนี่แหละนะซ่อนไว้ที่ จีวรของตัวเอง หลังจากนั้นก็แกล้งบอกว่าขุดเจอแล้ว แล้วญาติโยมเนี่ยก็แตกตื่นแห่ไปดูนะครับนะต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญว่าโอ้โห พระรูปนี้เป็นพระรูปงามนะ มีฌานวิเศษมีอะไรโอ้เป็นพระที่ไม่ธรรมดาเหนือมนุษย์นะครับท่านนะ และเมื่อพระภิกษุรูปนั้นทำแบบนั้นนะครับนะถ้ามีคนเกิดเชื่อขึ้นมาหนึ่งคนนะครับต้องอายุมากกว่า7 ขวบนะคือเป็นผู้มีเดียงสาก็คือถ้ามีคนหนึ่งคนเชื่อว่าพระที่ขุดขึ้นมาได้เป็นพระที่ถูกฝังดินไว้จริงๆนะครับ พระภิกษุรูปนั้นจะเป็นปาราชิกนะครับคือขาดจากความเป็นพระทันที หรือจะยกตัวอย่างหนึ่งนะเอาง่ายๆนะครับนะสมมุติมีพระซึ่งก็ตั้งตัวเป็นเกจินะครับนะ สมมุติว่าท่านชื่อพระน้ำค้างนะครับท่านก็ลงณหน้าทองนะครับแล้วก็มีการเจิมการลงสาลิกาลิ้นทองอะไรต่างๆนะ แล้วก็บอกว่าถ้ามาทำกับอาตมาเนี่ยรับรองว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็จะชอบขึ้นมาเป็นผู้ชายในผู้หญิงก็จะชอบว่างั้นเถอะก็คือเป็น เมตตามหานิยม การลงณหน้าทองนะ และที่นี่ก็มีญาติโยมศรัทธาก็มาให้ท่านลงณหน้าทองให้นะครับท่านนะ และที่นี่ในการลงณหน้าทองนะท่านก็บอกว่าเป็นเมตตามหานิยมนะคือชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักนะครับ ท่านบอกแบบนี้ก็ทำให้มีคนเชื่อว่าอย่างผู้หญิงนี่เชื่อว่าถ้ามาลงณหน้าทองลงสาลิกาลิ้นทองอะไรก็ช่างเนี่ย ก็จะเกิดผลให้ผู้หญิงชอบบ้างผู้ชายชอบบ้างนะครับและแต่ละเพศนะ ถ้าว่าเป็นแบบนั้นจริงๆไม่เป็นไรนะครับนะถ้ามีคนชอบอย่างนั้นจริงๆไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อหลวงพี่น้ำค้างนะครับได้ลงณหน้าทองให้ใครไปแล้วนะครับนะโดยท่านอวดอ้างว่าจะเกิดเมตตามหานิยมนะ แต่ปรากฏว่าเมื่อลงไปแล้ว มันไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ยืนยันว่าจะมีเมตตามหานิยมขึ้นมาเลยนะและก็มีคนหลงเชื่อว่าจะมีเมตตามหานิยมเกินหนึ่งคนขึ้นไป นะแต่ว่าที่ท่านได้เจิมได้ลงหน้าทองอะไรของท่านไปนะไม่มีเมตตามหานิยมเกิดขึ้นเลย พระน้ำค้างนะครับจะต้องเป็นปาราชิกนะครับท่าน แต่ถึงบอกว่าคำว่าอวดอุตริมนุสยธรรมเนี่ยเป็นปาราชิกง่ายที่สุดเพราะสิ่งที่อวดอ้างไม่เป็นจริงคือพระภิกษุส่วนมากนะครับจะไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่ามีศีลแบบนี้ด้วยนะครับท่านนะ อย่างบางท่านบางองค์เนี่ยบอกว่านิมิตเห็นหวยนะนี่หวยเนี่ยมันต้องออกแน่นอนนะ04นะเพราะนิมิตเห็นอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่ามันไม่ออกนะครับนะ เอาวันต่อมาก็มาคุย ว่านิมิตเห็นแล้วเห็นอีกแล้วบอกว่าพญายมบาลยมราชเนี่ยมาบอกว่าหวยจะออก11อย่างเงี้ย แต่ที่นี่มันไม่ออกนี่เขาเรียกว่าอวดอุตริมนุสยธรรมเป็นปาราชิกนะครับนะ บางท่านก็ปล่อยเลยไปแล้วก็คือไม่รู้ศีลของพระพุทธเจ้า เมื่อไม่รู้ศีลแล้วผิดไหม ผิดนะครับนะเป็นปาราชิกนะวิบัตินะ เอาแต่พระเมื่อขาดจากความเป็นพระแล้วนะก็กลายเป็นคนห่มเหลืองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่จะแสดงอาการวิบัติออกมาภายหลัง ก็คือพระองค์นั้นจะออกอาการถ้าเป็นพระหนุ่มๆแล้วก็จะ ออกอาการก้าวร้าวไม่เคารพพระอาวุโสนะครับก็คือจิตเบื้องลึกเนี่ยได้เป็นปาราชิกไปแล้วไง ก็จะออกอาการแบบโยมๆแบบบ้านๆทั่วไปนะ คือจะแสดงอาการเสื่อมออกมาแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ก็คืออาศัยผ้าเหลืองหากินมานานนะครับนะ ก็จะเกิดมีกรรมดลบันดาลให้แสดงอาการแบบบ้านๆนะแสดงอาการแบบชาวบ้านทั่วไปก็คือไม่มีความเป็นพระนะ ทั้งออกลูกนักเลงออกลูกท้าตีท้าต่อยนะ หรือบางครั้งก็จะมีผู้หญิงไปนอนด้วยให้ชาวบ้านเห็นอยู่ หลายครั้งหลายหนนะครับนั่นก็คือกรรมชั่วดลบันดาลให้ต้องเป็นแบบนั้นนะครับท่านนะ และที่นี่ก็มีหลายคนหลายท่านบอกว่านะคนโดยเฉพาะคนแก่ไม่รู้เรื่องนะ ก็บอกว่าพระจะทำไม่ดียังไงก็อย่าไปว่าท่านนะมันเป็นบาปนะเอาการไปว่าพระเนี่ยมันจะเป็นบาปตกนรกนะท่านจะทำดีทำชั่วก็ปล่อยให้ท่านทำไปนะเอาหลายคนก็คิดแบบนั้นนะครับนะ อาการไปห้ามไม่ให้พระทำชั่วนะครับจนถึงขั้นทะเลาะวิวาทเนี่ยก็ต้องดูนะครับ ว่าพระองค์นั้นนะ ถ้าพระองค์นั้นปฏิบัติไม่ดีเนี่ยกลับได้บุญด้วยนะครับนะ แต่ต้องทำในที่ลับหูลับตา ถ้าไปทะเลาะวิวาทกับพระตามตลาดนะตามอะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นโลกวัชชะนะครับถึงพระจะผิดแต่ก็ดูไม่งามในสายตาของคนทั่วไป นะครับท่านนะเอาการชกต่อยกับพระในวัดนะที่ลับหูลับตาเนี่ย ถามว่าใครบาปกว่าก็ต้องบอกว่าพระนะครับบาปกว่าโยมนะ เพราะว่าพระมีศีลเยอะกว่าโยมนะครับนะ มีศีลเยอะกว่าโยมเมื่อทำความผิดนะครับก็ต้องผิดมากกว่า เอาพูดง่ายๆให้เห็นภาพนะครับก็คือการเล่นไฮโลนั่นแหละ เอาพระลงไฮโลไป227บาทนะก็คือศีลพระ227นะเอาเมื่อเสียไปพระก็เสีย227นะ ส่วนคนเนี่ยมีศีล5นะครับนะก็ลงไฮโลไป5บาทนะ เอาเมื่อเสียก็ต้องเสีย5บาท <laughs> อันนี้พูดถึงเรื่องเสียนะครับถ้าเรื่องถูกต้องเรื่องถูกเนี่ย พระก็ต้องได้เยอะกว่านะครับก็คือได้227นะส่วนโยมก็คือได้5นะนี่ก็คืออุปมาอุปไมยให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ดังนั้นที่เราเห็นบ่อยๆนะพระกับสีกาด่ากันนะครับด่าออกกูออกมึงเลยนะ ไม่ใช่ว่าสีกาจะบาปกว่านะครับนะพระนั่นแหละบาปกว่า เพราะนั่นเป็นเรื่องเสียเสียหายหายนะครับนะ แล้วพระก็ลงไป227สีกาลงไป5นะ <laughs> เอาก็หมายถึงศีลนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ